โตโยต้า Fortuner ดียังไง ในเน็ตรายละเอียดมีเยอะแยะครับ แต่วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ก็คือ fortuner เนี่ย มันมีที่ซ่อนเงินที่แบบว่า เจ๋งสุดๆเลย เดี๋ยวพาไปดูครับว่ามันเป็นยังไงไป มาครับ เดี๋ยวพาไปดูจุดแบบ advance กันเลยนะฮะเนี่ยเปิด ประตูหลังขึ้นมา เป็นระบบไฟฟ้านะ กดรีโมทเปิดได้ ตรงเนี้ยมันจะมีช่องที่เอาไว้เก็บอุปกรณ์ต่างๆ เปิดมาดูเลยครับ พวกแม่แรง พวกอะไรเงี้ย มันจะมีซองที่เอาไว้เก็บพวกไขควง เครื่องมือต่างๆนะฮะ อันนี้แหละฮะที่ซ่อนอย่างดี เปิดออกมาเลย ตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครเปิดเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าเกิดจะไม่ทำงานช่างเนี่ย เห็นไหมเปิดมา โอ้โห ซ่อนเงินได้สบายสบาย ตรงนี้ ขั้น advance แล้วครับผม ลองดูครับ
よくできました。
มาอีกจุดครับที่ถือว่า advance สุดนะ ตรงช่องแอร์เนี่ยนะฮะ มันจะมีกรอบแอร์ดึงออกมาได้ ดึงได้ง่าย ๆเลยนะฮะ ทีนี้ด้านซ้ายหรือด้านขวาของวิทยุเนี่ยขยับขยับนิดนึง ค่อยๆ ขยับไปนะฮะ มันสามารถดึงออกมาได้ ดูสิฮะ นี่เปิดออกมาเลย ข้างในนี้เนี่ยมันจะมีช่องที่สามารถที่จะซ่อนเงินได้ ดูดิครับ โอ้โห ผมว่าอันนี้ซ่อนเป็นหลักแสนได้เลยนะครับผม สุดยอดนะครับตรงเนี้ย
すっごい。
คลิปนี้อย่าไปแชร์เยอะนะครับ จะได้ใช้กันนานๆ ส่วนใครอยากได้ Fortuner ทักมาครับ